ค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องนะคะ เป็นแค่สื่อกลางในการนำเสนอนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ นี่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 ทุกคนดูดูไว้เมื่อวานอะ เห็นอะไรไหม อันนี้ไม่ใช่นี่นะ มันเป็นปากกา ดูดูเดี๋ยวจะให้ดูแป๊บนึงหนูทำนี่ก่อน นี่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 
เลนี่หว่าลุกไปแล้วอย่างนั้นนะ
เขาเข้ามาจอดไงพี่ไม่เห็นหรอจ๊ะ อ๋อพี่นั่งอยู่พี่ไม่เห็นนี่ เจ็ดหกสองเก้าห้า ได้สอง ได้สองนะคะ แล้วก็ห้าห้าเจ็ดหกเก้าไม่มาจ้ะ พิเศษอะไม่มานะเมื่อคืนอะเอ้ยเมื่อวานอะเปิดไฟก่อน มืด เปิดไฟก็เหมือนเดิมนะมองไม่ค่อยเห็นเลย ขนาดอยู่ในที่สว่างแล้วนะ อ่าแล้วก็ หน่อยนะหนึ่งสี่สอง ได้ไหมสามตัว เราก็ได้แปดด้วยนะ นี่ได้สองได้แปด ได้หนึ่งสี่สอง ถ้ากินเป๊ปซี่หยิบไปเลย ถ้ากินเป๊ปซี่อยู่ในนั้นนะพี่หยิบมาได้เลย
ยังแมงกะแตอยู่เลย
เลี้ยงพี่เลไปก่อนแก้ว
ดูรถเลย
เอาแล้วไม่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 โทรมาบอก
ศูนย์แปดสอง
ผมบอกให้ไลน์มาหาแก้ว
แปดสองสองสาม นี่ในตัววินหมดเลยนะคะทุกคนนี่ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมได้นะสามตัวนะจ๊ะสามตัวนะจ๊ะดูให้ดีนะดูที่ตัววินจ้ะดูที่ตัววินจ้ะ ได้ทั้งหนึ่งสี่สองได้ทั้งศูนย์แปดสองแปดสองแปดสองก็ตัววิ่งรูดอยู่แล้วนี่
ครับพี่การพี่ พี่เลกับผมผมไม่ไม่ เลี้ยงพี่นะเลี้ยงพี่ก่อน
ไปทำงานบ้านของแดง
ได้ไหมดูที่ตัววินนะคะทุกคน ได้ค่ะได้เห็นไหม
ตู้ขวาขวากว้างอะโอเคนะ
ไอ้นี่ก็ได้
ไอ้ไอ้
ท่อวิเนียม แล้วเราเจาะให้ทะลุข้างบน
มารอบต่อไปค่ะทุกคน รอบต่อไปกันเลยนะครับ ใครอยากสนับสนุนช่องนะ จะได้เป็นกำลังใจนะคะ จะได้เฮงๆในรอบต่อไปนะทุกคน
เขาไม่เรียกไงก็รออยู่เนี่ยผมก็รออยู่นี่
ผมผมเล่นโทรศัพท์รออยู่เลยอย่างเงี้ย
นี่ไม่มีตู้อันนั้นอ่ะ นี่นะนี่นะกระดาษอย่างนั้นแหละ
กระดาษหลังสอนอย่อย
ถ้าใครอยากได้แนวทางไว้ให้เข้ากลุ่มนะคะ ทุกคน ไลน์ ไอ ดี ตรงนี้นะคะ หุ้นอยู่ในกลุ่มนี้นะคะ กลุ่มของเราก็มีอยู่น้อยนิดให้แนวทางอย่างเดียวนะคะ ไม่ให้อย่างอื่นนะคะ ให้แนวทางอย่างเดียวนะทุกคน ให้แนวทางอย่างเดียวเท่านั้นค่ะ ในกลุ่มนะทุกคน ไม่วุ่นวายด้วย บอกเลย ไม่มีห้องซื้อ ไม่มีห้องอะไรทั้งนั้น
กูเปิดนี่เหรอนะ
จะไปย่อยที่ไหน
หนึ่งห้าเจ็ดห้า ถ้ามีหนึ่งเก้าก็ต้องมีหนึ่งหกนะทุกคน ถ้ามีหนึ่งเก้าก็มีก็ต้องมีหนึ่งหกนะคะ
พี่
คะ ฮะ อะไรนะป้าป๋า พูดไม่ได้ยินเลย ช่วงนี้หูไม่ดี
นี่ก็สอนอด้วย
พี่เข้าไปสนอย่อยมาแล้วเหรอ
ไปมาแล้วเอากระดาษมาก่อนไปรื้อ เขาจะให้แมคคานิ่งแมคคานิ่งอะไรไหนไม่รู้
เขากลับบ้านไปแล้วไหม
ครับ
แล้ววันเมื่อไหร่อ่ะ
น้องใส่แว่นอ่ะผู้หญิงที่ยักษ์ไปส่งเขาบิ๊กซีใช่ไหม
ใช่ครับ ถ้าลอง
นั่นแหละครับ เมื่อกี้ผมไปส่งเขาบอกฝากให้ยักษ์ลูกไป ไปส่งเขาทั้งลูกค้าที่
นี่นะคะทุกคน สามตัวเหรอ เห็นไหม ดูจี้ดูจี้
โต๊ะกว้างออก นะ แล้วตาตาดักตาสักถ้ากลัวดูมวยแน่ ไม่ออกมา
ปล่อยแกเถอะ
แล้วหนูจะไปไหนทีเนี้ย
หนึ่งเจ็ดค่ะ นี่ไงหนึ่งเจ็ดสอง หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดหกค่ะ หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดหกจ้า นี่นะทุกคน สองหนึ่งเจ็ด สองเจ็ดหนึ่งเองนะคะสองหนึ่งสองห้าสองแปดเจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดหกหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดอ่ะ ประมาณนี้นะทุกคนสี่น้อยกิจพี่ปกติ วี ไอ พี นะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ น้อยเฉพาะกิจนะ ปกติใน วี ไอ พี นะ กิจพี่ปกติ วี ไอ พี โอเค รับชมเพื่อความบันเทิงนะ รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะทุกคน ขอให้โชคดีนะ